อันนี้สักนิดนึง
เยอะไปเฮ้ยแต่ไปเล่นไปนะหน้าตาเริ่มเหมือนนะเว้ยปุ๋ยกูตบนะ เปรี้ยวเค็มหวานตบท้ายตากล้องลองชิม สวัสดีครับกลับมาพบกับเชฟมือหนึ่งทำไมวันนี้มันเงียบเหงาจังเลยมอไซค์ ไร้มอไซค์มากวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะ อี พี ที่เก้าเลขมงคลคุณว่า อี พี นี้เป็นไง
ต้องเด็ดแล้ว
ใช่ป่ะมันต้องแบบว่าดีที่สุดเก่งที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการอาหารหรือว่าวงการเชฟมาครับติดตอนนี้ต้อนรับเชฟครับผมสวัสดีครับเชฟสวัสดีครับสวัสดีครับเชฟ
ตัวโหดที่สุดในประเทศ
วันนี้ครับไอ้เป้ ผมเชฟโน้ต
เฮ้ย เจ้าสมุทรเหรอ
เจ้าสมุทร
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องพูดไม่รู้เรื่องหน่อยพูดไม่รู้เรื่องหน่อย
ต้องพูดไม่รู้ ไม่ลูกพี่บอกมาว่าช่วย present เขาหน่อย
อ๋อขายไม่ดีอีกแล้วปลา
เออ ช่วงนี้ขายไม่ดี
เต็มตู้เต็มตู้พิมพ์ไปหมด
ได้ข่าวว่าลูกน้องออกอีก
ยี่สิบห้าคน
ก็เสียไพ่เขานั่นแหละ
ไม่ใช่ไพ่คุณฟังผิดไฮโล
ล้วนเลยทีนะ
นะครับผมสวัสดีเชฟโน้ตเอ้ยไม่ใช่เชฟโอ๊ตครับผมเชฟโอ๊ตครับ
เชฟโอ๊ตครับเชฟโอ๊ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเอากูมาทำไม
เชฟมือหนึ่งไงแปด อี พี เนี่ยมีเชฟเต็มไปเลยเก่งๆทั้งนั้น
เก่งๆมึงก็รู้จักเชฟเยอะนี่
รู้จักเยอะ
เอากูมาเพื่อ
เก่งสุดผมเคยไปกินข้าวบ้านคุณ
เฮ้ย
พูดไปเล่นไปวันนั้นโอ้โหปลาดุกผัดเผ็ดเย็ดแม่ก้างติดคอโอ้โหทอดไม่กรอบ
เนื้อ มันไอ้นี้มันตากลม
อ๋อแต่วันนั้นอร่อยจริงหมูทอดเคลือบซอสหวาน
เออ
โอ้โหแม่งหวานจริง
ก็เอาจริงๆคือเวลาผมจะทำอาหารเนี่ยผมจะปรึกษาเขา
อ่าเป็นไง
เอาจริงๆถ้าใครอยากได้สูตรอะไร COOKKIMAO นะทักผมมาได้ผมมีสูตรมันหมด
แม่งของทุกสูตรของกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ยคือเปิดร้านได้อีกร้านหนึ่งอ่ะ
เออมึงก็
เอาแล้ววันนี้เชฟจะมาทำอะไรให้ผมกินครับเชฟ
คือจริงๆอะผมดูคือผมดูของคุณมาทุก อี พี
อ่ะเป็นไง
แล้วก็มีแต่โหเชฟแบบเก่าๆทำ
ชอบ อีพี ไหนสุดชอบ อี พี ไหนสุด
ไอ้เหี้ยเพิ่งออกไป อี พี เดียวเองเพื่อน
แม่งแม่งไม่ได้ดูด้วยไอ้เหี้ย อ่ะต่อต่อต่อ
เออมีแต่เชฟเก่งๆมาทำผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยแล้วผมจะมาทำอะไรวะผมทำไงก็ดูดูดูกระจอกอะดูไก่อะ
อ่า เฮ้ยคุณ simple
ทัฟเฟอร์ไหมทัฟเฟอร์ไหม
traditional เนี่ยเขาเรียกว่าแบบว่าเรียกว่า classic never die
เออผมก็เลยหาอะไรที่แบบ mass mass
mass mass เหรอ
mass mass
ไก่ทอดไหมไก่ทอด COOKKIMAO ไหมมัน mass
เปลี่ยนมาสี่ชื่อแล้วนะเพื่อน
อ่ะต่อต่อ
ผมก็เลยอยากหาอะไรแบบ mass mass คนทำตามได้แล้วก็หากินง่ายๆแต่ว่าคุณเอาไปทำตามก็อร่อยอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ทำตามขายได้
ใช่
นั่นคือ
ต้มซุปเปอร์ครับ
ต้มซุปเปอร์
ต้มซุปเปอร์แต่ผมจะทำแบบเป็นสไตล์ร้านดังที่มันจะเป็นน้ำดำๆหน่อยอันนี้บิดนิดนึง
ปิดนิดนึง
เป็นเซ้ง
เซ็งไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชื่อ
คือทำทำตามยังไงก็เซ้ง
ไอ้เหี้ยชื่อ
ไม่เซ้งก็เจ๊งมีสองอย่าง
ชื่อเริ่มไม่น่ากินแล้ว อ่ะดูมีอะไรบ้าง
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ผมจะบิดหน่อยนะ
บิดยังไง
เพราะว่าคุณเคยส่งซอส COOKKIMAO อเนกประสงค์ให้ผม
เฮ้ยขายของเหรอ
ใช่แล้วผมช่วยคุณไหนของคลิปเนี้ย
เฮ้ยเอามาเร็วเอามาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
เอามาเลยมาเลยมาเลยเพราะว่าคุณคุณส่งให้ผมแล้วคุณบอกว่าโอ๊ตมึงช่วยเอาไปถ่ายคลิปให้หน่อย
ว้ายขายของอีกแล้ว
ผมเก็บไว้อาทิตย์เดียวฟองฟอดเลยผมก็เลยไม่กล้าถ่ายเพื่อน
มันมันเป็นปฏิกิริยา
อ๋ออ๋อ
อ่าเราเราใส่พวกแบบเหล้าจงเหล้าจีน
ผมไปเก็บไว้บนตู้เย็นไงมันร้อน
อ๋อโอเคแต่ไม่ได้เสียนะไม่เสียไม่เสีย
เออมันร้อนมันร้อนไม่เสีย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 
ใช้หมดแล้วมั้งใช่ไหม
เออยังไม่แกะเลยเพื่อน
อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอซอสมาแล้วไงต่อ
ได้ครับหลักๆคือทำต้มตีนไก่ที่เป็นน้ำสีดำตอนแรกอะด้วยความเข้าใจผมว่าผมคิดว่ามันต้องเป็นตุ๋นยาจีนต้องมีใส่กับพวกยาจีนแน่เลยว่ะ
นะ ผมผมว่าถ้าถ้าเสงเอ้ยไม่ใช่ถ้าสงอ่ะน่าจะใส่ยาจีน
เออ
แต่เราไม่ต้องใส่ก็ได้
แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้รสชาติใกล้เคียงกัน
รสชาติใกล้เคียงกัน
อ่าซึ่งมันองค์ประกอบหลักๆโอ้ย
หยอกหยอกหยอกอ๋อองค์กรตีนไก่อ๋อโอเคตีนไก่ตีนไก่
ตีนไก่ ตีนไก่ตีนไก่ตีนไก่ก็คุณตัดเล็บให้เรียบร้อย
อ่า ศูนย์
ขยับอ่าตัดเล็บขยับ
ยังไม่ตัดเลยแต่ตีนไก่ตัดแล้ว
ตัดตีนไก่
โอเคเอาละตีนไก่
ตัดเล็บขยำเกลือ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ล้างพวกน้ำส้มสายชูให้เรียบร้อยแล้ว
เอาให้มันแบบดับคาวอะไรไปนะ
แล้วคุณเอาไปตุ๋นตุ๋นประมาณเท่าไหร่ครับ
ตุ๋นประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จะมาสักชั่วโมงสองชั่วโมงเปื่อยแล้วอ่า
ชั่วโมง อ่าชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกำลังกินชั่วโมงหนึ่งครับผมก็ตุ๋นมาแบบนี้
อ่า แต่น้ำซุปนี่คือแรงเลยนะ น้ำซุปที่ตุ๋นตีนไก่นี่คอลลาเจนคือไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นคอลลาเจนเลย
เพราะมันมันก็คือกระดูกไก่กระดูกอะไรในนี้นั่นแหละ
ตรงตีนนี้มันจะมีพวกไอ้เนี่ยมันเรียกคอลลาเจน
คอลลาเจน
แล้วก็เศษดินเศษส้นตีนอะไรเงี้ยเยอะ
อ่า <laughs> ถ้ากินเข้าไปก็จะรสชาติกลมกล่อมทีเดียว
อ่าโอเคแล้วอะไรอีก
ครับผม ก็วัตถุดิบง่ายๆครับรากผักชี
อ่า
กระเทียมพริกจริงๆครับพริกมีพริกขี้หนูก็จะดี
พริกขี้หนูสวนก็ดีเพราะว่า
พริกขี้หนูสวนมันจะหอมหน่อย
เพราะว่าอย่างร้านร้านดังแล้วเขาใช้พริกขี้หนูสวนลอยด้านบน
อ่าแต่อันนี้คือด้วยความที่
ที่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 นี่ไม่มี
ก็พริกแดงจินดาก็ได้ครับพอได้พอได้
ก็ได้มันก็โอ้ทำกันง่ายๆผักชีไปเรื่อยแค่นี้เลยเหรอเฮ้ยจริงมันทำง่ายอะ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยเนี่ยผักชีไปเรื่อยครับ อืมแล้วก็นอกนั้นจะเป็นพวกเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
จริงๆอ่าถ้าสมมุติไม่ใช้ซอสคุณนะก็จะเป็นพวกน้ำมันหอยรสดีอ่าฝาเขียวซีอิ๊วซีอิ๊วขาว
อ่า อ่า
แล้วก็จะมีซีอิ๊วซีอิ๊วดำสูตรหนึ่งอ่ะ
อ่า
สูตรหนึ่งมันคือมันคือสูตรไหนวะเพื่อน
สูตรหนึ่งเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เป็นหวานหรือเป็นอะไร
น่าจะหวานสีส้มใช่ป่ะ
เออเป็น สีอ่าสีออกแดงๆอ่ะ
เฮ้ยอ๋อขวดเล็กๆเหรอ
ไอ้ขวดเบลเลอร์เลย
ไม่ต้องทำแล้ว <laughs> ไม่มีไอสัตว์ เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้เราตลกกันสองคนเองเหรอ
เออแต่ มาดู
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
ก็มึงดูดิ
คิดถึงไหมคิดถึงไหม
อะไรนะ
คิดถึงเหมือนกันนะ
คิดถึงคิดถึง
ไม่รู้หายไปไหน
ก็ไม่รู้หายไปแล้ว
เราไม่รู้ทำผิดอะไร
ลงไปแค่สอง อี พี
เอออยาก
ช่องแตกซะแล้ว
อยากไปเที่ยวจังหวัดว่ะ
ชื่อช่องเขียนหลาเลยนะ
ว่า
สนุกกันเอง
ตอนเนี้ย
ไปสนุกกันสองคนซะแล้ว
บ่นบ่นให้ฟังเผื่อได้ยินโอเคครับไปลุยต่อ
เออ แค่นี้แค่นี้มีวัตถุดิบแค่นี้ก็เครื่องปรุงก็เกลือผงปรุงรส
อ่า
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
อ่า อุ้ยทั้งครัวแล้วนะทั้งครัวแล้วนะ
ฝาเขียว
ทั้งครัวแล้วนะ
ซีอิ๊วดำแค่นี้
อ่าโอเค
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะ adapt มาใช้อันนี้ครับ
เฮ้ยมันจะเข้าเปล่าวะมันไม่ค่อยเข้านะ
เอาจริงๆผมไม่เคยไม่เคยใช้ซอสคุณนะแต่วันนี้เราลองดู
คือถ้าแดกแรงก็เททิ้งไป
เอ้ยผมรีวิวเลยผมรีวิวเลยว่าเฮ้ยถ้าใช้ซอสคุณน่ะที่คุณโฆษณานักหนาว่าคุณใช้แทน
มันทำพวกร้านนงร้านนาไม่เคยทำซุปเปอร์
ก็ลองดูลองดูเพราะว่ามัน
อ่ะลองดูถ้ากินได้กินได้กินไม่ได้เททิ้ง
พวกอ่ะปกติไอ้พวกน้ำมันหอยพวกซีอิ๊วขาวอะไรใช้แทนได้ไหม
มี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 อยู่
เฮ้ยจบดิ
แต่มีเหล้าจีนไม่รู้เข้าป่ะทำเลยไหมอันนี้ทำเลยดีกว่า
ทำเลยดีกว่ามา
อ่ะไปเลย
มาเลยฮะมาเลยฮะ
ทำอะไรครับโอ๊ตทำอะไรครับให้สั่งแก๊ปมากินอ่ะ เฮ้ยร้านกูก็มี
ใครสั่งไก่มา
ร้านกูก็มีมึงสั่งไก่สนาม
ใครสั่งไก่ทอดมา
ที่นี่มีขาย บอกเขากลับไป
โอ้ทีมงานมึงยังสั่งไก่ทอดร้านอื่นมากินแล้วเนาะ
ขอรับเดลิเวอรี่รับเดลิเวอรี่อ๋อ
อ๋อ
อ่าต่อต่อ
มามามาเดี๋ยวอ่าตำกระเทียมกับพริก
ตำกระเทียม
ใช่ครับผมเพราะว่าถ้าสมมติใครเคยกินพวกต้มซุปเปอร์อ่ะมันจะมีเป็นกระเทียมแบบ
มีกระเทียมลอยๆเหรอ
อ่าลอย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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยตำกระเทียม
มีหรือเปล่าโอ๊ต <laughs> มีใช่ป่ะ
ก็บอกแล้วเอากูมาทำเหี้ยอะไร แล้วมึงดูดิเชฟยังยืนขันกูเลยไอ้สัส
เฮ้ยไอ้คุณอย่าพูดดิคนละ อี พี ไอ้เหี้ยมัวซัวหมดแล้ว
ตำเทียมไอ้มีเชื่อผมดิ
ไอ้กระเทียมมาให้ความซ่านะจริงๆก็ดี
เออเอาตำ
แล้วผักชีใส่ไหมแล้วผักชี
ใส่ลงไปต้ม
อ๋อคือทุบทุบอย่างเดียว
อืม
ใส่ไปเลยอ่านี่นี่น้ำซุปนะ
อ่าใส่ไปต้ม น้ำซุป
แต่ว่าโอ๊ตจริงๆพูดตรงเป็นคนทำกับข้าวบ่อยนะเพราะว่าผมไปบ้านเขาอะคืออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรครบหมดคือทำกินทุกวันแล้วก็ทำให้เมียกินด้วยเมียติดไปไหนไม่ได้
ทำบ่อย อืม
อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
เสน่ห์ปลายจวัก
อุปกรณ์ผมอ่าพวกเครื่องครัวมีแต่ว่าที่ผมขาดไม่ได้เลยซอสอเนกประสงค์ COOKKIMAO ครับเพราะว่าใช้พวกขัดซิงค์อะไรเงี้ยเงาวัด
ไอ้เหี้ยไม่ใช่โซดาไฟสัตว์ ผัดกับข้าวสิเออ
ท่อตันๆเนี้ยเทไปปุ๊บ
โอ้โหที่นี่ก็ใช้วะ
ความเผ็ดแล้วแต่เลย
เผ็ดไฟเผ็ดไฟโอ๊ตเผ็ดไฟเผ็ดไฟเผ็ดไฟโอ๊ตเผ็ดไฟ แล้วปกติอยู่บ้านคุณชอบทำอะไรที่สุด
ไอสิ่งที่ผมทำมันมันไม่ได้เกี่ยวว่าผมชอบทำอะไรเนี่ยอยู่ที่ว่าเมียผมจะสั่งผมทำอะไร
ทำให้เมียกิน
อ่าครับผมผมเป็นผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อครัวทำให้เมียแดกครับ
เบี้ย คือเป็นเบี้ยล่างอ่ะ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นเถอะ
อยู่ที่ว่าเมียอยากกินอะไรวันนั้นครับ
เพราะว่าแต่จริงๆโอ๊ตทำกับข้าวเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าเมื่อก่อนโอ๊ตเป็นนักกินจุแล้วเห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งคือแบบว่าโควงโควิดแล้วก็แบบไปซื้อเขากินบ่อยๆก็แพงเลยต้องทำกินเอง
อ่า คือเมื่อก่อนกินอ่ากินกินเยอะพอกินเยอะอะทำกินเองมันถูกกว่า
ทำกินเองถูกกว่า
อืม
แต่จริงๆถ้ากินเยอะผมแนะนำไปกับช่องนี้
มีมีช่องไหนไหมฮะ
หนักเก้าหมื่นแคล
โอ้โห
อิ่มหนำสำราญ
โอ้ล่าสุดไปวันเกิดวันเกิดคุณอะ
ที่ไหน เป็นไง
พอไปถึงข้าวผัดกระเทียมห้าห้าถ้วย
หมูไก่มีไม่กินวะ
ผมพี่ หมูไก่มีไก่ย่างไอ้ยากิโทริอ่ะพี่ก็สั่งได้ไม่เอากินข้าวผัดกระเทียมครับห้าถ้วย
ไม่เอา เขาประหยัดนะใช้ได้นะ
เออเออเออประหยัดอะไรเฮียนบนั่งปาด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 แล้วปาดอีกตรงเนี้ยอื้อหือ
แอร์เสียเออเขาเต็มใจ
อ๋อ เออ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 อ่ะประมาณนี้ครับหยาบ
อ่า อ่าโอเคให้เราไปต้มกันไปต้มเลย มาครับผมมาถึงตอนขั้นตอนการปรุงครับเอาเลยครับ
ๆได้ อันนี้คือถ้าสมมติจริงๆเริ่มอะไรอ่ะ
ไปอยู่บนหัวจะบอกเลย
อ๋ออ๋อ
เว้ย
ว้าย เพื่อน หอมเลย
ไปเลยเบาหน่อยเฮีย ที่บ้านเป็นงี้ไหมเอาดำ
เอา
เบาๆเบาๆเบา
เปิดครึ่งหนึ่งเนี่ยเออ
เออโอเคโอเคเอาจริงๆถ้าสมมติเริ่มจากน้ำเปล่าใช่ไหม
โอเค เริ่มจากน้ำเปล่าเป็นไง
ก็ใส่รสดีสักครึ่งช้อน
อ๋อปกติผมทำที่บ้านใช้น้ำเปล่า
อ่าเกลือสักช้อนโต๊ะหนึ่ง
อ่า อ่า
เฮ้ยเกลือสักช้อนชา
ไม่ใส่เยอะขนาดนั้นสิ
หนึ่งช้อนชาต่อน้ำสองลิตรโดยประมาณ
อ่า อ่าอุ้ยมีสูตรให้ด้วยนะ
เพราะว่าสัดส่วนผมแม่นผมดูกับข้าวปลาโอมา
ว้า
แล้วก็น้ำเปล่าก็ต้มกับพวกรากผักชี แล้วก็ไอ้ที่กระเทียมโขลกกับพริกโขลก
อ่าให้มัน ให้อโรมามันขึ้นมา
ถ้าได้พริกขี้หนูสวนก็จะหอมหน่อย
อ่าโอเคอ่ะเริ่มเริ่มปรุงเลยครับ
ผมใช้อันนี้ได้เลยไหม
ใส่ได้เลยครับสไตล์เชฟใส่
หยิกเลยว่ะเพื่อนเมื่อกี้
จริงเหรอหงิกเลยอะ ดีนะสเปนเตอร์ไม่ไปด้วยเฮีย
คิ้วคิ้วหายไปข้างหนึ่งอ่ะ
มาเริ่มนะเริ่มนะผมใส่อีกนิดนึง
แล้วตีหน่อยนึงแล้วตีหน่อยนึงอ่า
สักครึ่งช้อนอ่าครึ่งช้อนโต๊ะ
สไตล์แบบครัวครัว
แล้วก็ อันนี้สักนิดนึง
เยอะไป
อ๋อ
แค่ แค่ติดก็พอแล้ว
เอาเท่านี้พอเท่านี้พอ
ไอ้มึงดูช่องกูเยอะอะ
เออกูดูช่องมึงเยอะไงใส่เข้าไปแบบนี้
อ่าเดี๋ยวดำ
สีหวาน สักสองสองสามช้อนสองสามช้อนโต๊ะ
ตัวนี้จะออกหวานหวานหน่อย
ใส่เพื่อน
ตาลใส่ไหมน้ำตาล
ใส่ครับใส่ครับประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง
อ่านี่น้ำตาลปี๊บ
อ่าน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บปลอมด้วยของผมอะบอกเลยอร่อยอ่าไป
ประมาณนี้ประมาณนี้ใส่ไปไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนจะหวานเกินว่ะเพื่อน ไม่รู้น้ำตาลมึงน้ำตาลกูไม่หวานเหมือนกันมั้ง
หวานของผมหวานแค่นี้เลยเหรอ
ไหนแล้วใส่ยาซอสภายในผสม
แล้วนี่ไงซอสคุณอ่ะซอสคุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่อยู่นี่ใส่ด้วยเหรอดีๆนะเค็มนะ
ถ้าตามสูตรนะของผมน้ำสองลิตรใช่ไหม
อ่า
ผมจะใส่น้ำมันหอยสักสี่ช้อนโต๊ะ
อุ้ยของผมต้องเบาหน่อยเพราะ
น้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะอ่าซีอิ๊วขาวสองแล้วก็ฝาเขียวสอง
ของผมนี่รสชาติเข้มข้นมากใส่นิดเดียวก็ขึ้นแล้วนิดเดียวพอ
อันนี้เป็นไง คือใช้แทนได้เลยเหรอใช้แทนน้ำมันหอยซีอิ๊วแล้วก็ฝาเขียวได้เลย
นิดเดียว ใช่แต่ว่า แต่เพราะมีความเข้มข้นสูงเพราะผมอยากให้ใส่แค่ครึ่งช้อนก่อน
ครึ่งช้อน
เออเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะเค็มไป
แบบนี้นะแบบนี้นะ
คือของมันดีใช้นิดนึงก็ขึ้นแล้วเข้าใจปะเข้าใจปะใช้นิดเดียวก็พอแล้วถึงว่าแม่งไม่ซื้อกูซ้ำเลย <laughs> ยังไม่หมด
ก็มึงใช้ทีละครึ่งช้อนครึ่งช้อน
อ่ะชิมสักหน่อยไหมชิมสักหน่อยไหม
มีช้อนชิมไหมครับมีช้อนชิมไหมครับ
ขอช้อนชิมหน่อยครับสี่ห้าช้อนครับเฮ้ยแต่เป็นเล่นไปนะหน้าตาเริ่มเหมือนนะเว้ย
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
หน้าตาเริ่มเหมือนนะ
รสชาติว่ากันอีกทีนึง
คอยคิดเอาหน้าตาสวยไว้ก่อน
<laughs> เอาหน้าตาดูดีไว้ก่อน
เออคนเรามองคนที่ภายนอกเข้าไป
เนี่ยผมชิมนะ อันนี้ลองชิมนะอันนี้คือ
ยังยังไม่ใส่มะนาว
ใช้ซอสคุณแทนแล้วก็ปรุงหวานปรุงเค็ม
อ่าลองดูถุยกูตบนะ
มันร้อนมันร้อนมันร้อนเพื่อนมันร้อน ใส่อีกใส่อีก
ใส่ซอสผม
ใส่อย่างอื่น อันนั้นมันหอยให้กูเพื่อนไอ้ซอสคุณเนี่ยซอสคุณเนี่ยมือนี้ครึ่งช้อนเนี่ยอย่างนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวอีกครึ่งช้อนได้ค่อยๆใส่เอามันรสชาติเข้ม
อ่า
ดีๆปรุงจนรสไม่ดีอ่ะกูดูแล้ว
ไอ้ตะกอนตะกอนนี่คืออะไรวะเพื่อน
อะไรนะ
ตะกอนตะกอน
ฝุ่น
อ๋อ
พริกไทยเฮีย พริกไทยพริกไทย
เต็มปากเต็มปากเต็มคำอีก
ยางยังดำไม่พอใส่เข้าไปอีกเอาอันนี้ได้ที่ไหมถ้าได้ที่ใส่ไก่นะ
เออ รอก่อนรอก่อน
รอก่อนใจเย็นๆอ่ะใจเย็นๆอ่าให้ละอุขึ้นหน่อยแหมเติมติดหวานติดหวานชีวิตติดหวาน
รอก่อน ให้พวกรากผักชีมันไอ้นี่ขึ้นมาก่อน ปรุงอีกหน่อยปรุงอีกหน่อย
อ่าชิมไปปรุงไปสบายสบายอ้าวคนอื่นก็ร้อนไป ข้าวไหมข้าวไหม
เหมือนจะไม่ค่อยดีว่ะเพื่อน
รสชาติตอนนี้มาไงเดี๋ยวผมขอชิมหน่อยตอนนี้รสชาติมาเป็นยังไง
นี่ก็คือไอ้น้ำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแต่ว่าต้องปรุงรสจัดอีกนิดนึงแล้วผมรอกินพวกไอ้นี้ก่อนพวกกระเทียมให้มันออกมาก่อน กูต้องซอส
เติมหวานเฮ้ยเข้าเขานะ กลิ่นเกิดมานะเข้าเขานะถือว่าโอเคนะ
อืม เอ๊ะรสจัดนะรสจัดนะความเผ็ดความอะไรมานะคุณ
ใช่ รสเหมือนอะไรรู้ป่ะกะเพราต้ม
เหมือนอะไรฮะ ไอสัตว์ก็พริกแดงจินดามึงไอ้เหี้ย
กระเทียมอีกซอสกูอีก แต่ถ้าเติมหวานมันจะหาย
มีใบกะเพราไว้เพื่อน
ถ้าเติมหวานหาย
พอใช้ซอสมึงแล้วเติมเยอะเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยรสดีแม่งเติมรสจนรสไม่ดีไอ้เหี้ย
เออไก่ใส่ไหมไก่ใส่ไหม
ไก่ใส่ไก่ใส่ดีกว่าไก่ใส่ดีกว่าเขามีคอลลาเจนเข้าไปอีก
จริงๆไก่ที่ถ้าตุ๋นตุ๋นกับในนี้ได้เลยนะมันจะเป็นแบบดำๆหน่อยไงอ่าตามสูตรร้านเซ้งไงเพื่อนร้านเซ้ง
จริงเหรอ สงสงไอ้สัตว์ชื่อเป็นมงคลอีกแล้วอ๋อปกติทำที่บ้านกูจะตุ๋นไก่นี่ไปเลยฮะ
อ๋อ ใช่ครับผมตุ๋น
แต่ยังไม่ใส่พริกอย่างเงี้ยเหรอหรือใส่
แล้วก็คอยอ่าพริกยังไม่ใส่
อ๋อ
ก็ตุ๋นให้เสร็จก่อนแล้วใส่ต้มทีหลังให้ให้ตัวกระเทียมกับพริกมันไอ้นี่จางๆหน่อยมันจะได้ไม่ซ่า
อ่า
แล้วก็คอยช้อนฟองออกเอาแต่จริงๆผมว่าทำทำที่บ้านอร่อยกว่านี้อาจจะเป็นเพราะซอสมึงอะ
โทษปีโทษกองไม่ว่าโทษซอสกูอีกไอ้สัตว์ พอแล้วอ่าผักชีไปเรื่อยไหมผักชีไปเรื่อยไหม
เออ มึงขี้งกเหมือนเหมือน
ไปเรื่อยฮะ
อย่าไปงกเหมือนขายที่ร้านดิเพื่อนใส่ไปเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวพอไฟแรงแล้วมันไม่ตูดไอเวน
อ๋อ
ชิมเข้าไปเอา เอาข้าวสวยไหมล่ะไอเจียวไหมนิดหน่อยไหม
เริ่มอิ่มแล้วเพื่อน
เป็นไงรสชาติเข้าเขาไหม
เอ้ยเข้าเขาแล้วเข้าเขาแล้ว
ชิมชิมหน่อยชิมหน่อย
ลองไง
แล้วมะนาวเติมสุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายดิไม่งั้นต้มไปก็ไอ้นี่ดิ
ขมไอ้เขาพื้นฐานเขาแน่นนะ
โอ้ใส่ซอสอีกหน่อยด้วย
เฮ้ยไม่ต้องละมั้งเดี๋ยวปรุงเพิ่มอีกนะ
มันไม่ต้องปรุงแล้วได้เลย ใส่เปรี้ยว
เปรี้ยวปรุงจบเลย
เออ
อย่างเงี้ยกลางกลางกำลังดีกำลังดีกลางกลาง
กูต้องมานั่งรอน้ำมึงเดือดใช่ไหมเนี่ย
กดเปิดไฟเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวไม้สเปนเตอร์อีกกูดูแล้ว มาครับแต่เราก็สุดท้ายก็จะใส่ตัวของผักชีไปเรื่อยแล้วก็มะนาวนะครับกูโอ๊ตมั้ง <laughs> โอ้โหแดกเพลินเลยเหี้ยอร่อยจัดเออทำเองมันภูมิใจเองเว้ย
ใส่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 ก็คือปิดไฟ
เปิดไฟไหมหรือปิดเลย
ผมว่าปิดใส่ได้เลย
ปิดเลยอ่ะปิดแล้ว
จริงๆอันนี้ปรุงแยกได้นะก็คือหั่นแล้วก็เอามาใส่ถ้วยเล็กแล้วก็อันนี้ค่อยอันนี้ค่อยตักอ่า
อ๋อแล้วก็เทใส่ก็ได้เอาเขาเหมือนทำเหมือนร้านอาหารเลยนะ
ที่ร้านมึงใช้มะนาวขวดแล้วมันจะถ่ายคลิปมึงใช้มะนาวสดแล้วเพื่อน
เพิ่งจะหั่นเพิ่งจะหั่น
อ่ะ
อ่ามะนาวสดลูกๆคือชอบบางคนไม่ชอบเปรี้ยว
มะนาวจริงๆแล้วแต่ชอบเลยเพราะว่าผมผมว่าง่ายง่ายสุดคือปรุงหวานเค็มให้จบก่อน
อ่าเราค่อยเติมเปรี้ยว
แล้วก็เติมเปรี้ยวใส่เยอะใส่น้อยอะไรว่าไป
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
อ่า
ชิมชิมเอาอิ่มจริง
ซื้อแดกเลยเพื่อน <laughs> เกลือเกลือ
วันนี้ขออนุญาตใช้ช้อนเดิมนะว่ากินกันเองนะ
เออ
เดี๋ยวดราม่า
ปรุงไปปรุงมา จากน้ำครึ่งหม้อตอนนี้เต็มแล้วเพื่อน <laughs> ใส่นู่นเติมนี่ ก็กูบอกแล้วเชฟมึงก็รู้จักเชฟเยอะแยะมึงเอาปลาตุ๊กมาทำยังอร่อยกว่ากูทำอีก
อร่อยใครบอกไม่อร่อยอร่อยเออคุณมั่นใจตัวเองดิทำกิน เปรี้ยวยังไม่มา
เอ้ยผมโทรบอกเมียไม่ต้องสั่งข้าวเย็นแล้ว
เอ้ยจะกินนี่เหรอ
ไม่ผมอิ่มน้ำแม่งเนี่ยอร่อยแล้วได้เลย
โอเคไปเสิร์ฟเลยครับ เนี่ยเอาซุปเปอร์จานหนึ่งข้าวสวยหนึ่งไข่เจียวหมูสับด้วย
ซื้อแดกอะทรงก็อยู่ใกล้ๆ
อ้าวเฮ้ยคุณมั่นใจดิ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้ชิมกันหลายๆคนอ่ะชิมชิมลองดูลองดู
กูยังต้องชิมอีกเหรอ
กูเห็นชิมจนอิ่มแล้วนี่นะครับฝีมือEATEROATครับผมซุปเปอร์ตีนไก่สไตล์
เออเออลองดิลองไหม
สไตล์อะไรวะเซ็งโภชนาดูน้ำซุปนะน้ำซุปนะ เฮ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มหวานตบท้ายกินดีเอ้ยโอเคนะ
อร่อย
ใช้ได้ใช้ได้
แล้วใครชอบกระเทียมเยอะหน่อยนะคุณตำใส่เข้าไป
ดีถือว่าดีเลย
เออ
รสชาติเข้มข้นต้องกินกับข้าว
ก็คือเค็มเนี่ย
คุณอย่ามั่นใจเลยไอ้คุณอย่าไม่มั่นไม่มั่นใจตัวเองตากล้องเราชิม
อร่อยอร่อย มาเลยครับมาเลยครับ
ตากล้องนี่กินสงมาทั้งชีวิตกูบอกให้
เฮ้ยของเขาอร่อยเปล่า
อ่ะลองลองลองไม่กินน้ำซุปสิ
หยิบผิดหยิบผิด
อ่าเอ้ยมันตักน้อยนะมันรู้นะ
อืมเฮ้ย
เอ
มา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 
อโอ้โห ตายแล้ว กินขนาดนี้กูยกไปซดเลย อร่อยจนสำลักอ่ะที่ดูดิ
เฮ้ย
เออมันมันมันเปรี้ยวเออ
ดีดีดีเต็มเต็มอิ่มรสชาติดี
เต็มอิ่มเออแต่ว่ารสชาติมันมันมาเต็มนะเปรี้ยวเค็มมาเต็มนะ
เออรสชาติมัน เออ
อร่อยอร่อย
รสชาติเข้มนะคุณกินอาหารรสจัดกันนะ
อืมอร่อยครับ
แล้วตีนไก่นี่คุณดูดให้เพื่อนๆดูทีนึงอ่ะเผื่อเพื่อนๆดูอยู่ดึกๆ
คอนเซ็ปต์มือหนึ่งนี่คือมึงต้องกินอาหารไม่ใช่เหรอ
กูเป็นเกามันทำตีนไก่อย่างนี้ดูดิอ่ะ
อืม
เป็นไงโอ้โหหลุดหมดนะหลุดหมดนะ
อืม
รุ่นหมดละพันพัน
หมดนะหลุดหมดนะฟันฟันหลุดหมดเลยนะ เป็นไงโอเคนะ
อร่อยเบื่อสนกี่ชั่วโมงอะ
เรียบร้อยครับสำหรับเชฟมือหนึ่งปิดฤดูกาลอย่างภาคภูมิด้วยเชฟโอ๊ตนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทำง่ายๆทำได้ที่บ้านนะ
จ้ะ
เพื่อนๆทำตามได้เลยรสชาติมันอยากกินอะไรก็เติมเข้าไปเค็มหวานเปรี้ยวแล้วแต่คุณ
ใช่หวานเค็มเปรี้ยวสามอย่าง
อ่า แล้วมือผมมือผมจะหายแล้วโอ๊ตเดือนหน้าแต่ตอนนี้ยังไง
อ๋ออันนี้คุณกลับมาทำกับข้าวได้แล้วดิ
เดือน อาทิตย์หน้าผมเอาออกแล้วอะไรนะ
คุณกลับมาทำกับข้าวได้แล้วดิ
อาทิตย์หน้าจะเริ่มกลับมาทำกับข้าวเองละ
เอ้ย
เฮ้ยแล้วก็อยากเที่ยวต่างจังหวัดจังเลย
เอออยากไป
อะ
ก็ไม่ได้ไปนานแล้วด้วย
เหมือนสองคน
อืม
จะไปกับมันก็ไงอยู่เพราะเมียนไปด้วยไม่อยากไปนอนตรงกลาง
แล้วมึงนอนกลนด้วยเฮีย
โอเคตอนนี้โอก็ฝากช่องเหมือนเดิม
ครับผมก็
แต่ช่องเขาดังแล้ว
EATEROAT ใครอยากดูรีวิวอาหารสนุกสนุกเฮฮาเฮฮา
อ่า เฮ้ย
ก็เข้าไปดูได้แต่ว่าถ้าสมมติคุณเบื่อรายการอาหารแล้วทำอาหารไม่อยากดูรีวิวอาหารไม่ชอบ
อ่า ไปดูช่องไหน
สนุกกันเอง
ไม่มีคลิปลง
<laughs> ทำไมไม่ลงล่ะเพื่อน
สี่ห้าเดือนแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกัน
ก็มึงไม่ชอบเอาแปรงสีฟันไปมึงชอบไปยืมคนอื่นเขาก็เบื่อมึงอย่างเงี้ยเนี่ย
กูยืมแค่ยา
อ๋อเออ
อ๋อเฮ้ยแต่ว่า ช่องคุณมีเด็กใหม่มานี่หว่า
ใช่
น่าน่ารักเลยนะชื่อน้องอะไรนะ
น้องทีมงาน
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องอ๋อมแอม
น้องแอมบอก
ก่อนที่จะใช้ชื่ออ๋อมแอมน้องก็ชื่อองอาจมาก่อน
โอ้โหแม่งอันเนา
กูไปสืบมาแล้ว
อันเนาไหนเนี่ย
องอาจชาติชายน้องชื่อน้องเขาเออตอนนี้คนดูเขากำลังกระชุ่มกระชวย
แล้วเป็นไง น่ารักนะ เคยไหมจะพามาหาเนี่ยไม่มีนะ collab อ่ะเออพาน้องมาเป็นไงเขาว่าไง
วันนี้ผมชวนมาแล้ว ผมชวนมาไอ้บอกเฮ้ยมากินไหมร้านเพื่อนผมกุ๊กขี้เมา
ดีใจเลยสิ
มาซื้อข้าวเซเว่นแดกอยู่ตอนเนี้ย
เออต้องว่างถามเลยนะให้เพื่อนๆผมดูหน่อยน่ารักน่ารักอ่ะ
ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชวนเล่นบอร์ดเกมกัน
อ่าได้ได้ได้
เออผมอยากทำช่องบอร์ดเกมเพิ่ม
จริงเหรอโอเคทำกับใครมา
ได้ อ่ามีคุณมีผม
เออเออใครอีกอ่ะ
ออนอีฟ
เหรอ
ออนอีฟ
ถ้างั้นเอาบอร์ดเกมเก็บไว้เลย
แล้วก็ไม่คบกูกับมึงแล้วเปล่าวะ
ไม่เขาหายไปไหนไม่รู้ฝากฝากไปถึงเขานิมนะครับ
เออใคร
คิดถึงคิดถึงเสมอนะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยแท็กแกไปหน่อยนะ
ใช่
ว่าคิดถึงเสมอกูไม่ได้กูไม่ได้อยู่ข้างมึงเลยว่ะ ไอ้เหี้ย
ไม่ได้มีรายการไม่รู้ตรงนี้เขาไปไหนไม่รู้
ไม่ไม่ถ้าผมไปอยู่ข้างพี่เขาสามคนก็ยังถ่ายได้
ไอโอ๊ตแล้วใครจะถ่าย
ก็ถ่ายกันเองได้มีมึงเนี่ยถ่ายไม่ได้อยู่ตัวเดียว
โอเคครับไปแล้วครับวันนี้ก็จบซีรีส์นะครับเชฟมือหนึ่งครับเจอคลิปหน้าครับผม
ได้ครับ
บ๊ายบาย